กรุงเทพเลยไหม
ใช่ครับ
กรุงเทพไปกลับเลยเนาะลพบุรีโอเคได้เลยครับ
ไปกลับเลย
<laughs> จัดไป
test test ต้อง test แรงๆอ่ะ
ไปเชียงใหม่เลยดีกว่ามันยังไม่ไกลพอ ผมมาลองจับดูแล้วนะครับก็ มันโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมารายงานผลหลังที่จากที่ผมใส่ไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะลองมาใส่ผ้าเบรกแบบนี้นะครับของยูชินะครับอันนี้เป็นของไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
ของไทยนะฮะ
ใช้ถูกประเภทก็คือว่าระดับอย่างพวกนี้อาจผ้าเบรกที่ค่อนข้างแข็ง อาจจะใช้รถกันในพวก ความเร็วสูงๆเพื่อให้เกิดการกระชับไม่ให้กินจานเบรก
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้พักเรื่องของอาหารการกินนะฮะมาเรื่องของรถกันบ้างนะครับซึ่ง ต้องขอโทษท่านผู้ชมที่เป็น FC ในเรื่องของ การดูแลรักษารถยนต์นะฮะวันนี้ก็ต้องมาทำคอนเทนต์แบบว่าการดูแลรถให้กับท่านผู้ชมได้ดูบ้างนะฮะวันนี้นะครับผมเอารถของผมนะครับ Dimension นะฮะตัวนี้นะครับมาเปลี่ยนผ้าเบรกนะฮะซึ่ง ทางร้าน ไอ้มันจรวดหรือมันรถนะเมื่อกี้ มันจรวดใช่ไหม ก็ร้าน M Thai Service นะครับร้านนี้ก็เคยมาใช้บริการตั้งหลายครั้งแล้วนะฮะ วันนี้ก็มี ผ้าเบรกนะที่ผมจะมาเปลี่ยนนะครับตอนนี้มีปัญหาก็คือว่าผ้าเบรกเก่าที่ผมใส่อยู่เนี่ย มันมีเสียงดังนะครับเวลาที่แบบว่ามันร้อนเนี่ยมันจะมีเหมือนคราบเหนียวๆติดที่จาน นะฮะแล้วก็พอเวลาเบรกมันจะดังอิดแอดอึดแอดอึดแอดอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับผมก็ มีความรำคาญเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมนะครับ รำคาญเสียงที่มันดังอึดแอดอึดแอดนะฮะวันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนผ้าเบรกแบบว่าเจ๋งๆกันเลยดีกว่านะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูผ้าเบรกนะครับว่าเป็นของยี่ห้ออะไรแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็นผ้าเบรกของอะไรเอ่ย
ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไร
ยูชิ
ยูชิครับ
ยูชินะฮะเขียนนะยูชินะฮะ ไว้
ตัวนี้จะเป็นผ้าเบรกที่ผสมผงทองเหลืองนะครับ
ครับผม
จะให้เรื่องความนุ่ม
ครับ
แล้วผ้าเบรกตัวนี้เขารับประกันเรื่องฝุ่นกับเรื่องเสียงด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
ก็คือว่าฝุ่นไม่เกาะแล้วก็ไม่มี
ใช่ ฝุ่นจากคราบเบรกเวลาการ มี แรงเสียดสี
ครับ
จะทำให้ไม่เกิดฝุ่นถ้าผ้าเบรกที่เป็นเนื้อที่อย่างอันเดิมนะครับ
ครับ
แข็ง ร่อนแตก
เดี๋ยวมาดู
เห็นไหมครับ
อ๋อ
ครับผมเนี่ย
อันนี้ก็คือจะเป็นอันเก่าที่ผมใช้อยู่
ใช่ครับ
นะฮะ
ตัวเนี้ยพอผ้าเบรกเริ่มร่อนเริ่มก่อนปุ๊บจะทำให้เกิดเสียงอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ทำให้เกิดผ้าเบรกยังหนาอยู่นะครับแต่ผ้าเบรกตัวนี้คือค่อนข้างที่จะแข็ง
ครับ
ครับมันทำให้เกิดความร้อนสะสมในเกี่ยวทำให้จานสึกหรอได้
อ๋อใส่ไปเรียบร้อยแล้วเร็วมากเลยนะท่านผู้ชม
ใช่
อันนี้ยี่ห้อยูชินะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกกับท่านผู้ชมอีกทีและว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยดูผ้าเบรกนะ
จะค่อนข้างนุ่มนะครับผ้าเบรกตัวนี้หลังจากที่ว่าเคยใช้กับลูกค้าหลายๆท่านผ้าเบรกตัวนี้จะเป็นเนื้องานค่อนข้างนิ่มนุ่ม
อ๋อ
ในการเหยียบกระชับเท้าครับตัวนี้
อืมครับราคาก็สงวนไว้ก่อนใช่ไหมราคาตัวนี้
ครับผม ใช่ครับราคามาได้เลยครับถูก
<laughs> ผมมาลองจับดูแล้วนะครับก็ มันโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมารายงานผลหลังที่จากที่ผมใส่ไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะลองมาใส่ผ้าเบรกแบบนี้นะครับของยูชินะครับอันนี้เป็นของไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
ของไทยนะฮะราคาก็ไม่แรงเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับบอกว่าไม่แรงจริงนะฮะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้มันมาช่วงนี้ช่วงเปิดตัวเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ช่วงเปิด
ครับ ครับราคามันอาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่แต่ก็คือไม่แรงแหละนะครับไม่นิ่งแล้วก็ตอนนี้คือราคาไม่แรง ยูชินะฮะโยชิโยชิ ผมใส่แต่คู่หน้าก็พอวันนี้ นะครับ
แต่มีเนื้อตัวงานของพระเอกเขาก็มีอยู่หลายตัวอยู่ครับสำหรับบริษัทนี้นะมีทั้งทองแดงทองเหลืองแล้วก็คาร์บอน
อ๋อทองแดงทองเหลือง
ถ้ามันอยู่
ตัวนี้เป็นตัวอะไรเนี่ยเป็นทองแดงเหรอ
ของเราเป็นทองเหลืองครับ
ทองเหลืองใช่ไหมดูยังไงว่าเป็นทองเหลือง
คือตัวนี้เขาจะมีเนื้องานที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะคาร์บอนถ้าอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นแกะงานที่แกะค่อนข้างแกะคาร์บอนนะครับใช้ถูกประเภทก็คือว่าระดับอย่างพวกนี้อาจผ้าเบรกที่ค่อนข้างแข็งอาจจะใช้รถกันในพวก
ตรงไหน อ่า อ่า
ความเร็วสูงๆเพื่อให้เกิดการกระชับไม่ให้กินจานเบรก
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเกิดอย่างรถเรา
แต่ตัวนี้เป็น อะไรนะเป็นทองเหลืองใช่ไหมทองเหลือง
ทองเหลืองใช่ครับ ตอนนี้อาจจะให้เรื่องความนุ่มนวลแล้วก็ผ้าเบรกอาจจะสึกไว เนื่องด้วยมีความนุ่มขึ้นมาปุ๊บ
ครับ ครับ
การสึกหรอก็ยิ่งจะไปใช่ครับ
มันก็ อ๋อ ก็มันก็สมเหตุสมผลของมันนะเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับครับ
อันนี้เนี่ยพอมันเริ่มแก่นแล้ว
อ่า
เสียงอาจเกิดการสั่นสะท้านได้เนื่องด้วยผ้าเบรกแข็ง
สถานได้อ๋อแล้วตัวนี้คือว่า
ใช่ครับ จะนุ่มจะค่อนข้างแบบ
จะนุ่มกว่า
ใช่ไหมครับ
เออใช่เสียงจะนุ่มขึ้นเนาะดูอย่างนี้ก็รู้แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ หน้าที่มันไม่เสมอ
อันนี้คือผ้าเบรกที่มันของผมที่ใช้งานแล้วแล้วก็มันจับไม่เสมอกันสังเกตว่าไอ้อันนั้นเห็นไหมอันที่วงในอ่ะ
ร่องรอยใช่ครับ ใช่
มันจะ ใช่ใช่ ตรงนี้แหละที่มันจะเกิดเสียงอ่ะ อืม แต่นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนของดีๆใส่เลย เออถ้าอย่างพวกรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องใช้ผ้าเบรกประมาณยังไงแล้วพวกรถบัสรถหกล้ออะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่รู้เลยนะ
คือผ้าเบรกเนื้อผ้าเบรกจะค่อนข้างที่จะแข็งกว่าแล้วก็
ครับ
คมกว่านะครับคือแต่เนื่องด้วยผ้าเบรกเรามีหลายแบรนด์
อ๋อใช่
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่างว่าจะเลือกใช้ได้ถูกประเภทหรือเปล่า
อ๋อครับครับ
ครับ เพราะว่าการใช้รถบ้านรถวิ่งปกติรถใช้ในการขนส่งพวกนี้
เอาใกล้ปากเอาใกล้ปากเลยครับเสียงรบกวนเยอะฮะ
คือมันต้องแยกแยะครับคือว่า ปัจจัยหลักของผ้าเบรกแต่ละรุ่นแต่ละตัวมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วว่าอันนี้เราใช้กับรถประเภทนี้ บางอย่างใช้กับรถอีกประเภทหนึ่งถ้าเกิดเราใช้ผิด การเสื่อมของเบรกอายุสั้นไว
อืม
ผลเสียคือการกินจาน
ครับ
ผ้าเบรกยังอยู่แต่จานเสีย
อ๋อครับ
นั่นก็มีผ้าเบรกหมดไว จานยังดีก็อีกในสถานะหนึ่ง
คือตามที่ผมเข้าใจเลยนะก็คือว่าถ้ารถที่แบบน้ำหนักไม่เยอะก็ใช้ผ้าเบรกแบบนุ่มๆหน่อย
ใช่ครับ
ถ้ารถที่มันหนักๆที่มันใช้งานหนักๆก็ต้องเป็นผ้าเบรกแข็งๆ
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะท่านผู้ชมผมเข้าใจแล้วนะฮะ
ประมาณนั้นเลย
โอเคครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้นะครับเพื่อนๆก็
ครับผม
มาดูแล้วก็พอน่าจะได้ความรู้บ้างนะครับก็คือสรุปแล้วก็คือถ้าเป็นรถที่มันหนักๆรถใหญ่ๆใช้งานหนักๆก็ต้องใช้ผ้าเบรกแข็งๆนะฮะถ้ารถที่แบบนิ่มๆแบบว่ารถเบาๆรถเก๋งรถอะไรเงี้ยแบบพวกอีโคคาร์อะไรเงี้ยก็ใช้เป็นนุ่มๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับผม เดี๋ยวไปลองสักรอบนึงแล้วก็กลับมา เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมจะซ้อนแล้วกัน
ลองนี่ลองขับเลย
อ้าวให้ผมขับเลยเหรอ
ใช่ดิ
อ๋อโอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขับเอง
นุ่ม เดี๋ยวกระชับเลย
ครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าจากที่มีเสียงดังเนี่ยการเก่านะครับมาดูว่ามันจะหายไหมฮะ ไปถือกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวผมรัดเข็มขัดกัน ออกตัวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นตรงนู้นดีกว่า
ยูเทิร์นนู่นเลยใช่ครับยังไกลๆวิ่งดูไกลๆเลย
อ่า วิ่งไกลๆไปเลย กรุงเทพเลยไหม
ใช่ครับ
กรุงเทพไปกลับเลยเนาะลพบุรีโอเคได้เลยครับ <laughs> จัดไป
test test ต้อง test แรงๆครับ
ไปเชียงใหม่เลยดีกว่ามันยัง ไม่ไกลพอ แล้วผมแตะนิดนึง ให้ไม่มีเสียงแล้วอะ
นิ่ม
นิ่มอะนุ่ม
กระชับเท้าเลยครับตัวนี้
ใช่กระชับเท้าเลยนะฮะ นะครับวันนี้ผมอยู่กับช่างสุดหล่อนะครับEntire Service นะวันนี้นะครับช่างประจำผมเลยนะครับคนนี้ นะครับ แนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยอ่ะ
ช้างด้วงทีเอ็มครับ
ครับ อ๋อพี่ชื่อด้วงเนาะ
ครับผม
อ๋อนะครับแต่มาบ่อยแล้วไม่เคยถามชื่อหรอกนะฮะ ผมจะชอบเรียกเขาว่าสุดหล่อเดี๋ยวดูนะว่าเสียงดังไหม เฮ้ยไม่ดังเลยอ่ะเงียบกิ๊บนุ่มด้วย จบเลย
มันเหมาะกับจานตัวนี้จริงๆพระเบรกตัวเนี้ย
อ๋อมันคือมันเหมาะกับจานที่ผมมาเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นนะเนาะ
ใช่เหมาะ กับจานแบมโบ้พี่
อ๋อ นะครับท่านผู้ชมก็คือให้ความรู้สึกแบบว่านุ่มนะครับเวลาที่เบรกนะครับแล้วก็เสียงรบกวนไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็คือสรุปเลยนะครับรถที่ เป็นพวกรถเก๋งซีดานรถเล็กๆเนี่ยควรจะใช้ผ้าเบรกแบบนุ่มๆเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้แล้วแต่นะครับแต่คือวันนี้ ผมไม่ได้อะไรจากตรงนี้หรอกนะฮะก็คือเรามาแนะนำกับกันกับเพื่อนๆดีกว่านะครับว่า
เป็นหนึ่งทางเลือก
ผ้าเบรก เป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกัน นะครับว่าใช้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าผมเป็นคนใช้เองนะฮะแล้วก็รถคันนี้ของผมก็ทำเอง นะฮะใช้เองซ่อมเองเจ็บเองนะฮะจุกเองนะครับแต่กว่าเราจะรู้เราก็คงจะจุกแล้วก็เจ็บไปเยอะนะครับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวลองข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวต่อไป เอาไปใช้งานจริงเดี๋ยวจะมารายงานผลให้กับพี่ดวงฟัง
ครับ
ว่าเป็นยังไงอะไรจะได้มาบอกต่อกับเพื่อนๆได้นะครับตัวนี้ ไม่มีเสียงแล้วอะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวนั้นนะมันจะกึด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 แล้วอะ
ใช่ มันเด้งพระเบรกพอมันแข็งมันเด้ง่
ใช จบแล้วอะ แล้วมันนุ่มด้วย
มันกระชับแล้วมันเบรกแล้วมันไม่ดึง
ใช่ใช่ โอ้เยี่ยมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ เอกกินเที่ยวนะครับ ไปกินไปเที่ยวสิ่งที่เราจะนำไปด้วยก็คืออะไรครับรถยนต์ ถ้าเราไม่มีรถเราไปได้ไหมก็ไปได้ปั่นจักรยานอะไรเงี้ยมันก็ไกลอะเนาะนะครับเราต้องมีรถด้วยรถเราต้องดูแลรักษาให้ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่าง เบรกเครื่องยนต์หรือเรื่องต่างๆรถเก่าก็ดูแลกันไปนะครับจริงๆแล้วรถเก่าก็ใช้ได้นะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราดูแลดีๆนะครับเราเอาของดีๆใส่ให้มันไปแล้วก็จบนะฮะ หลังจากที่ขับรถไปแล้วนะครับเชียงใหม่ลพบุรีนะครับได้ทดสอบนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลยครับท่านผู้ชมใช้เวลาเพียงแค่15 นาทีนะครับจากเชียงใหม่ลพบุรีนะ <laughs> ผมล้อเล่นนะฮะก็ได้ความนุ่มนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ การจับ เสียงรบกวนอะไรเงี้ยคือไม่มีแล้วนะฮะจากอันเก่าที่ผมใช้ที่ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ก็ทดสอบแล้วเดี๋ยวก็จะทดสอบไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ผมอยู่ที่TM Thai and Service นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ มีรถนะฮะก็ลองมาใช้บริการดูนะครับที่นี่บริการดีนะฮะแล้วก็ ในเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์อะไรเงี้ยก็ทุกอย่างนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็คือ ยางรถยนต์นะฮะช่วงล่างอะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็ลองมาใช้บริการดูวันนี้ผมลาเพื่อนไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้าเดี๋ยวไปลุยร้านอาหารกันต่อนะครับว่าร้านไหนมี signature อะไรที่เด็ดๆนะฮะแล้วก็น่าสนใจอร่อยๆนะฮะเดี๋ยวนำมาฝากกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนวันนี้สวัสดีครับ